ครับทักทายสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้อมคนหากินคือเก่าทุกคน หลังจากลงมาแต่ป่ามือว่านมาซื่อสิขึ้นอีกได้ทุกคนไปอีกมื้อนี้ทีมงานมาสู่ บ่าวต้อมก็อยู่บ่ได้ไปมื้อนี้แต่ว่าพันเฮียงบ่ทันได้ขึ้นได้สิไปแต่บ่าวต้อม พันทองแล้วก็พ่อเฒ่าแล้วก็ทีมงานเพิ่นมาสู่เนาะ อ้ายเพิ่นมาทางมาแต่พุ่นแหละเมืองคงเชโดนเพิ่นมาสู่เนาะ จะได้
มาเอาได้หรอกนี่
สิพาเดินได้มื้อนี้ย่างได้
เออ ไปนะ
นี่กับในพาดนกกระจิบก็มาเลย
ไปไปไปเมื่อนี้จะพาไปจำแจวอยู่ป่าเมื่อนี้
อ่ามาเลย
ไปบ่
ไปไป
จำแจวอยู่ป่าเมื่อนี้
ถือว่าเครื่องนี่สิใช้รถจักรไปได้ทุกคนเพราะว่ารถไถเฮาจอดอยู่บ้านพันใหญ่เนาะ
พาไปจำแจวได้
สิไปใช้เอารถไถอยู่พุ่นจะเอารถขึ้นแหละ อ่ะตอนนี้เฮามาหอดรถไถแล้ว ถือว่าเกียมของเกียมของหาทีมงานมาทีมงานก็ยังบ่ทันครบเนาะ
ยังไม่ได้ใจ มันก็ย่างอยู่ดอกย่างครับเจ้าไม่ใช่แลนเขากองรถมาได้
เอาพานต้อมไหนเป็นโซเฟอร์มาเนี่ย พานเฮียงบ่มาเด้ เรื่องขับรถนี่มอบให้พานต้อม
เอาทุกคน มารับเอาพันหม้อนะทีมงานเฮามื้อนี้ไปสิบชีวิตทุกคนพร้อมน้องม้าอีก พันหม้อ
เอาไปนำบ่หัน บักเปก็บัก ฮะ เอาไป เอาไป
อย่าเสียไปนะบักเปเจ้าฮะ มันสิเปกว่าเก่า ไปไป จุดหมายปลายทางเฮาก็พุ่นแหละทางเก่าพุ่นแหละทุกคน พอกันอยู่ตีนภูคือเก่า ทางขึ้นแล้วทุกคน มีแต่ว่ามัดเครื่องมัดของดีๆจูนระบบดีๆเหยียบไป
จูนนะมัน
มาให้จูนนะ โอ้
เฮ้ยนี่มันข้ามหวยทางซ้ายป่ะ
เอามาตอมครับเองทุกคน
โอ
ขับห้น้าที่เป็นซูเปอร์มานี่
โต เพื่อนข่าวที่เขาตั้งเสาใหม่ฮะ
สตาร์ทรถให้ได้ โอ้ติดได้เซยเอาเรื่อง อย่างน้อยก็มันสตาร์ทรถให้ เอาเอาอีก วักหนึ่งทุกคน
หัว
อืมแกงรถ
กดเบรกนะ
รถขัดหมุน
เอาเอาเอา เอานายกพันทอง
เอา เอา เลย
เบื้องนั้นเนาะ เนาะเบื้องนั้น
กาหินเด้อ
วิทย์เลยทุกคนบ้านนี่ เมื่อย เฮิงเลยทุกคนบ่ได้ครับรถขึ้นภูอีกนะ ประมาณ เป็นเดือนแหละบ่ต้องบ่ได้ครับกำลังมาขับเบิ่งโอ้ตะไล ปวดเบิดตามเนื้อตามตัว ใครแต่ว่าบ่มีรถสวนลงทุกคนใครแต่ว่ามีแต่รถขึ้นก็ใครแน่ ขึ้นง่ายแน่รอบนี้ นะ ทีมงานเฮาก็มาเพิ่มได้แม่ทัพมาแล้วทุกคนบ้านี่ เอาเสือเคียนหัวในแหงคือ
โอ้เอาสบายดีพาตอบฮะ
<laughs> อ่าสบายดีสบายดี
กำลังได้มาร่วมทีมนี่
แล้วเวียกแล้วงานเบิดแล้วบ่
บ่ได้มาหลายเดือนนะเออ
อ่า
กำลังแล้วเบี้ยงว่านี่ได้มาฮอดเบิ่งสิบโมงคืนนี่
โอ้
พานท้องโทรไปบอกกันเด้อว่าเออมาได้เนาะแฮงอยากมา
ว้าย
บ่ได้ขึ้นดนนะ
<laughs> อ่ะ
อืม
ไม่ทับมาสมทบเลยเพิ่มมีเลย
อืม จักปีก็หา
ห้าปีพอได้ขึ้นเดี๋ยวมึงคอยลงไปมึงเขาถามชื่องานอยู่งานอยู่งาน
โอเลี้ยงก็มาเลยทุกคนนี่ ใครอยากเห็นโอเลี้ยงนี่
ไปไกลเกี่ยงกันเลย
คุ้มเอาจังได้ขึ้นทุกคนเอ้ย
เท่าห้าปีอีกว่าชี
อ่า
เท่าห้าปีพอได้ขึ้น
นี่พอเฒ่านี่ก็มานำอีกได้นี่ ไปทุกคน ออกเดินทางเพียงหน้าหน่อยเฮาพุ่นแหละ จุดหมายก็ได้มื้อนี้ยังบ่ทันได้ลงดอกเซนวนทุกคนเพราะว่าเฮาขึ้นสวยนะ ปืนตัวเราถือมาเขาเอิ้นปืนรวงปืนรวง
หากเรื่องความใส่ผักนี่มีแต่ไม้ข้านอย่างเดียว
ปืน ไม่ค่า
บ้านให้นี่นี่ที่แรกฮะ บ้านโรงงาน
แค่กันลงมีเรื่องนี่คือกันนี่
อยู่ผู้กา เรื่องหนึ่งได้จะมาสองโตโอเคแน่นอน พ่อให้เฮามันมีอันนั้นเครดิต แม่นบ่ล่ะ
เอาเหยียบพันหม้อ โอ้เขาไทยอยู่
โอ้ย
น้ำท่วมรับร้อย
มาหน้าเนี่ย
บ่แม่นจะน้ำท่วม
ฮอดแกนร้อนแล้วนะ อ่ะ นี่ก็เป็นเวลาสามโมงปลายแล้วหอดเที่ยงพอดีเนาะ
ใช่นกเอามานำบ่
พอแล้วยังห่องอยู่
มีแต่เครื่องห้องนี่เอาแต่ของกินอยู่ลูก
โอ้ทีมงานนักล่าน้องมาเหรอ โอ้ผักทุกคนผู้ ผักพันเหียงเขียวเอาเลย อืม ทุกคน งามอีหลี โอ้นานหนึ่ง ผักหอมบัวก็มีไอ้ทุกคน แต่ว่าเพียบพร้อมเลยอยู่นี้ โอ้ย มันสิดีก็เด้อยังยาสองเป็นแสนสองแสนมันก็ยังเอาบ่อยู่
ย่าอีช่างก็บ่อยากเลาะ
แม่โคเต็บผมซื้อมากินประจำยังมาอยู่
อันนั้นเด้เป็นผู้หันย่าเป็นพงใส่น้ำปลากินเลย
แบบนี้
เอาเกลือเด้อแช่สนาม
โอ้ยอันนั้นแล้วคอไก่สิครับ
ยังกวง
โอ้ยสิยากแซ่อีหยัง
เกือบจะแล้วกับมาแล้วนะ
จ้างในผ่าน
จับยัดเขายัดเขาเลย
จ้าง
เอาเบิด
แม่นบ่
แซ่บ
อนามัยโลดขอ
โอ้ยอย่าไปปาดแห้งมันคมมาเบิ่งปาดมันคมมาแล้วแต่
โอ้ย
อืม ที่ตามแข่งกันกับผ่านทองมาเบิ้งบ่วง
ไว้โคเต็บ เอาให้กิน
แล้วก็ กอกก็ต้องอนามัย
เอ็ดแบบ
ปูนข้าวก็โอ้ย
เว้าเรื่องอันนั้นเด้อ
เศร้าบอกนะ
เว้าเรื่องไก่บ่ตายเด้อ ไปถามมันนั่นเด้อ ไปถามมันอยู่หันเอายายังให้กิน อยู่เฮาเองนี่แหละ
ใส่ผงชูรสเข้าไป
เนี่ย
สำคัญคืออนามัย รักอะไร
นี่คือข่อยว่าเฮ็ดได้หันบ่มีไก่
ต้มแม่มัน ไปถามลุงยุหันแนวอะไร
ต้มมันก็ว่าเลย
แต่ว่าสิหลีกเลี่ยงให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเฮาสิลดผ่อน เดี๋ยวบ่ตายโลดนี่เป็นไปบ่ได้ตายแต่ว่ามันบ่หมด
ยา ยา ช่องหนึ่งหกสิบผมก็ยัง บ่ได้ยัง
ใช้ปลาแดก
กินอยู่รุมบ่
นี่หวะ
ตัวน้ำเสือคือมัดกำให้
ปลาแดก โอ้แต่เอาหยากสารเอง
แม่น บ่เร็วไผสิสารนี่ไปสั่งเขาแล้วเอากระตามา
อยู่ใช่
ลูกผมมีประสานกระตาเป็น เราบ่แม่นเราสิมักต่อดอกเราอยากไปพังเสียงคันเราอะ
โอ้ยบอกแล้วมานั่งพังอยู่เฮือนนี่เดี๋ยวละมื้อ
มามาผู้ใดก็ได้เบิดละไก่
ไหนเอาวันไหน
ฮะ
เรียกไหน
เบิ่ง
เอาหมดมีโลดนะ
ลองซีเบิ่ง
เอามา
เฮ้ยพันทองเอ้ย
ข้าวบ่
เรื่องของพันทอง
โอ้ย
มาเอาเขาหน้ามามา
หวาน
จีของพันทองก่อน
เอาน้ำมาแล้วก็จะกิน
นี่
ต่อ
ของพันทองอยากเข้ม
ลงลงลง
เอาเบิ้งจานชิมก่อนเบิ้งของข่อยนี่
เบิดอยู่ดอก
เป็นยังไง
เสียงยังออกมา
เอามีกรรมการซีมได้ทุกคนเลย
นี่โจรเจ้าไล่
เป็นยังไง
คนละรสชาติแต่แซ่บคือกัน
แซ่บคือกัน แหมเอา
เบิ้งลองเบิ่งก่อน
เอาเบิ้งว่าหนาใหญ่ซีมเบิ้ง
นายเบิ่งก่อนเด้อ
อืมเอานี่ของผ่านต้อมตัวนั้น
เบิ่งตัวนี้เขาบ่ทันได้ชิ
เอา
ของตัวนี้อย่าหวาน
นี่ของในผ่านนี่เอา
แม่นบ่ บ้านก็ง้อบ่
ของผ่านต้อม
ตัวไหนได้รสชาติดี
แซ่บเป็นคนละแนวเด้อ
แหมเอา
มันต้องแน่นอนเลย
ห่วยมันเด้อมันเด้อ
ให้แล้วคุณป่า
กินยังล่ะ
เอากินกิน
เอาตัวหางเสียงนี่
ยังก็
แบบเดียวกันเบิด
โอ้
มักคนละแบบทุกคนปันทองเพิ่นมักแบบพื้นบ้านบ่ต้องมักแบบหวานๆมันก็แซ่บคือกันเอากินกินบ่
ผมเลยเนาะ
แต่มัน
ไปล้างไป ไปโน่นกูใส่ จะซ่า
ใส่พอล้างข้าข้ามเขา
ไว้เจอลูกว่าจะค้ำสิหอ ทงทงนี่หัน หรือว่าดังข่อยอันนั้นบ่
เป็นหยัง
อยากคือถือกินกระแต
อืมแม่นจ้ะ ทุ่งเขาข่อยนี่แล้วจะมาทุ่งกระเป๋
มาพ่อจะไปเห็ดพุ่น
อ่าพันมากสดสด
เอ้ยมาเอาอย่าง
ซื้อมาหน่อยผลเนาะแต่
หมูจะบ่กว้างที่
ง่ายเลยเนาะไปแล้วเป็นคนขับ
สำหรับวิดีโอนี้ก็สิปิดไว้เพียงส่ำนี้ทุกคน แต่ก็ยังบ่ทันได้มานหยังดอก เพราะว่ากำลังขึ้นมาฮอดนะพักผ่อนอยู่เถียงมื้ออื่นเช้าจั่งสิได้เดินลงเซนวนเนาะ บายทุกคน